สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการฝากถอนเงินผ่านแอป Streaming นะครับ ผ่านระบบมือถือ ซึ่งโบรกเกอร์ที่ผมใช้วันนี้ก็คือ เอส ซี บี นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราไปที่มุมขวาที่ปุ่ม My Menu นะครับ ซึ่งอยู่ด้านขวามือของแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้นเรากดคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วครับ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราหาปุ่มที่มีชื่อว่า เอส ซี บี e-Service นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ด้านบนจะเป็น username ของเรานะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นรหัสพินหกหลักของเรานะครับ หลังจากเข้าสู่ระบบนะครับ จะมีระบบฝากเงินถอนเงินอยู่ข้างในเมนูนะครับ เรากดที่ฝากเงินนะครับ หลังจากที่กดฝากเงินแล้วนะครับ หลังจากนั้นจะมีบัญชีที่เราต้องการเลือกฝากเงินเข้าไปนะครับ และมีช่องให้ระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากนะครับ ขั้นต่ำในการฝากเงินเนี่ยคือ หนึ่ง บาทนะครับ ผมจะฝากแค่ หนึ่ง บาทนะครับสำหรับเงื่อนไขในการบริการนะครับ เราต้องฝากเงินตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่ง ถ้านอกเหนือจากเวลานี้นะครับ เราจะไม่สามารถทำการฝากได้นะครับ ให้เรามาดูที่หน้า portfolio นะครับ ถ้าจำนวนเงินของเราเข้าแล้วเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมานะครับ ว่าเงินของเราเข้าแล้ว ตามจำนวนเงินที่เราฝากเข้าไปนะครับ ต่อไปเป็นการถอนเงินจากพอร์ตนะครับ เราก็หาคำสั่งเหมือนเดิมครับ เอส ซี บี e-Service นะครับ ใส่รหัสพินหกหลักเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราไปที่คำสั่งถอนเงินนะครับ เพื่อที่จะทำการถอนเงินนะครับ ด้านบนให้เราเลือกบัญชีที่ต้องการถอนเงินนะครับ และเลือกวันเวลาที่ต้องการถอนเงินนะครับ ในการถอนเงินขั้นต่ำนะครับ ที่ธนาคารสามารถให้ถอนได้เนี่ยคือ สองพัน บาทนะครับ และเวลาถอนเนี่ยคือเวลาตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับ หากเราต้องการถอนจำนวนเงินที่น้อยกว่า สองพัน เนี่ย ให้เราไปติดต่อที่ธนาคารนะครับ เพื่อแจ้งการถอนเงินกับธนาคารโดยตรงนะครับ ไม่สามารถถอนต่ำกว่า สองพัน ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มถัดไปนะครับ และทำการยืนยันการทำรายการอีกรอบหนึ่งนะครับ หน้านี้จะเป็นการยืนยันทำรายการนะครับ วันธรรมดาเนี่ยเงินจะเข้าเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยจะเข้าในวันถัดไปนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ